เมื่อวานก่อนที่จะรู้เรื่องการประกาศจับขั้วสองหนึ่งห้าซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะถามพรรคเพื่อไทยอีกทีหนึ่ง
สามหนึ่งห้า
เอาให้ยืนยัน
ค่ะ
ว่ามีรวมไทยสร้างชาติมีพลังประชารัฐไม่มีประชาธิปัตย์ก้าวไกลไม่ต้องพูดถึงไม่มีตั้งแต่ต้นขณะเดียวกัน ประเด็นสำคัญก็คือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อวานเขาจัดกิจกรรมตอนค่ำเมื่อวานนี้ ไปที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้ล้อมรั้วเลยเมื่อวาน ไปจัดกิจกรรมที่เรียกว่าส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย เรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยหันกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกล กลุ่มที่นำโดยคุณแอนเจโลสาธรแกนนำของกลุ่มแล้วก็คุณจุรณีสมาชิกกลุ่ม บอกว่าเป็นการเปิดทำส่งสัญญาณเปิดแคมเปญ ส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย เป็นการส่องไฟเข้าไปที่ตึกของพรรคเพื่อไทยให้รู้ว่าทางสว่างอยู่ตรงนี้ให้กลับกระจับมือกับพรรคก้าวไกลเถอะ แล้วก็เรียกร้อง ให้ไปส่องไฟกันทั่วประเทศที่ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด แล้ววันที่สิบสี่ก็จะมาส่องไฟกันเป็นกิจกรรมในกทมใช่ไหมตูน
ที่แยกปทุมวันค่ะ
ขณะเดียวกันมีคนที่ระบุว่าเป็นคนเสื้อแดงเอาเสื้อแดงกับอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในขบวนการมาเผาอีกวันหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้าคุณภูมิธรรมก็บอกกับผมในกรรมกรข่าวคุยนอกจอว่ายังไง
ใช้คำว่าอาจจะเอาคนที่เป็นด้อมส้มมาใส่เสื้อแดงแล้วมาเผาได้ยินว่าวันเนี้ยก็คือเนี่ยภาพเนี้ยค่ะก็จะมาเผาอีกก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยได้ตายจากพวกเราไปแล้วค่ะคุณเห็นหัวอกคนเสื้อแดงที่สู้มากับพวกคุณหรือเปล่า พวกฉันหนีตายมากี่ครั้งคุณไปไปจับมือกับเตวินกับพรรคภูมิใจไทยตอนนี้พรรคเพื่อไทยไร้อุดมการณ์ไร้สัจจะ เจ็บไหมเจ็บเจ็บมาก
นี่ฮะท่านผู้ชม